สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube วันนี้พบช่องเสี่ยหนมรถป๋องครับ หลังจากที่ไม่ได้ถ่ายคลิปมา ประมาณปีฝ่าๆก็เดี๋ยววันนี้จะมาอัพคลิปให้ดูครับผม เดี๋ยวเรามาดูการทำงานของเจ้า YANMAR Vio 35-7 ครับ เป็นใหม่ล่าสุด กับเจ้าดูโทครับ น้องโทของเรานี่เอง ก็สวัสดีไปยังพี่ๆน้าๆทุกท่านเลยครับผม ไม่เจอกันนาน นี่เราก็อยู่เจ้า YANMAR Vio 35-7 ครับ น้องใหม่ของเรานี่เอง น้องใหม่ทีมงานเสี่ยหนมครับผม วันนี้เราก็มาตักดินถ่ายดินในโรงงานเหมือนเดิมครับ ปรับพื้นที่ถมคานถม ปรับพื้นที่ให้เสมอถมคานแล้วเดี๋ยวเราจะวางท่อกันต่อครับ ทีนี้เราจะมาพูดถึงเจ้า YANMAR กันให้ฟังหน่อยนะครับผม มีเพื่อนๆพี่ๆนะ ถามกันมาหลายคน ว่าเจนนี้เป็นไงมั่ง ประหยัดไหม ขับดีกว่าเดิมไหม การทำงานของมันเป็นไง กับตัวเจน6ครับตัวเก่า ก็ว่าง่ายๆเลยคือตัว 35-7 นี่นะตัวนี้นะ ความประหยัดกว่าครับประหยัดกว่ากันหน่อยนึง มันก็ยังถือว่าประหยัดกว่ากันนิดนึง ความคล่องตัวความเร็วความ เขาเรียกอะไรความ smooth มันก็ smooth กว่า ถ้าเทียบกับตัว VO-6 VO-6 นี่หนึ่งการทำงานมันจะอืด มันไม่ถึงกับอืดหรอกมันช้ามันไปของมันเรื่อยเรื่อยเรื่อย มันไปของมันเนิบเนิบแต่ว่ามันไปได้ ถ้าเป็นตัวนี้ การทำงานของมันจะ ไวคล่องตัวกว่าเร็วกว่า ประหยัดกว่า ถ้าเป็นตัวเก่าเราไอตัว-6เราเปิด eco มันจะหนืดๆช้าๆประหยัดน้ำมัน แต่ถ้าเป็นตัวเจนนี้ มันเปิด eco แล้วผมในความคิดผมนะมันกินน้ำมันประกันขีดหนึ่ง มันกินน้ำมันประกันขีดหนึ่งแล้ว พอตอนปิด eco เร่งรอบ 1,900 1,900 รอบ 1,800 1,900 เนี่ย ประหยัดประกันขีดหนึ่งครับทำงานเหมือนกัน หน้าดินเดียวกัน เพราะว่าไปถามช่างมาช่างเขาว่ามันจะอืดๆหน่อยมันก็จะพารถ โหลดนิดๆเขาเรียกว่าอะไร overload ป่ะ overload มันก็ไม่ใช่ overload มันต้องโหลด แบบงืดๆเลยอันนี้มันเหมือนว่ามันพอเรากด eco ไปแล้วมัน save แล้วมันช้า มันช้าได้เราเค้นมันนะเราเค้นมันมากๆแล้ว เค้นมันมากๆแล้วมันกินน้ำมัน พารถ เรามาต่อกันในรถเนาะพอดีว่าดินเต็มแล้ว คือว่าตัวนี้มันจะเมื่อกี้เราพูดถึงไหนแล้วอ่ะ มันจะ ช้านิดๆในหมวด eco มันจะช้านิดๆมันช้าแล้วมันจะอืด อืดแล้วมันจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะ save อ่ะมัน save รถ save ระบบ พอมัน save ระบบปุ๊บ ในความคิดผมนะมันช้ามันอืด มันดึงอ่ะหมายความว่ามันก็ไม่ช้าหรอกมันก็เร็วเหมือนเดิมแต่ว่ามันดึงมันเหมือนกับว่ามัน run รอบมันล็อกรอบเครื่องไว้ ไม่ให้เรา เร่งสุดอะไรแบบนั้นอ่ะ แล้วมันก็พา ดึงช้าโหลดแล้วเราเค้นรถ พอเราเค้นรถเยอะๆมันก็กินน้ำมันในความคิดผมนะ วันนั้นช่างเข้ามาก็เลยลองถามช่างเว้ยช่างไหนว่ามันประหยัดน้ำมันกว่าเดิมอ่ะเขาว่าพี่ลองปิด eco แล้วพี่ลองเร่ง 1,900ดู 1,800 1,900เนี่ยว่า พี่ลองเลยเขาว่า ถ้ามันกินน้ำมัน มาเอาค่าน้ำมันวันนี้กับผมได้เลยเขาว่า พอผมลองว่ามันจริงเว้ย เราลองปิด eco แล้ว ลองเร่ง พอปิด eco แล้วเราเร่ง 1,800 1,900จริงจริงอย่างที่ช่างเขาว่าแหละ ก็ ประหยัดกว่าเดิมนะประหยัดกว่าเดิมขีดนึงเพราะว่าปกติไอ้คันเก่าสีเหลืองของผมนะไอ้ ขีด6อ่ะ ไอ้ตัวขีด6อ่ะมัน ก็พูดถึงมันกินมันก็ไม่กินหรอกมันก็เหลือวัน2ขีดแต่ผมเติมเต็มปากถังอ่ะ30 ลิตรเพราะผมเติมวัน30 ลิตรมันก็เหลือทุกวันแหละ ก็เหลือ2ขีด2ขีด แต่พอไอ้ตัวนี้เราปิด eco ทำงานแต่ตัวเก่าผมเปิด eco ตลอดเลยครับไม่เคยปิดเลย ไอ้คันนี้ ปิด eco ทำงานประหยัดกว่ากันขีดนึงผมลองมาประมาณ1 อาทิตย์แล้วครับ เพราะว่า3 วันแรกลองเปิด eco ดูแล้วมาเจอช่างก็เลยได้คุยกับช่างไง ก็ ความไวอะไรมันก็ดีครับ แต่ต้องดูระยะยาวก่อนนะพอดีรถ เพิ่งมาได้ประมาณ2 อาทิตย์ได้มั้งครับ มันก็ ใช้ได้แหละพูดถึงว่าใครชอบ ใครไม่ชอบระบบ แบบจุกจิกจุกจิกอะไรเยอะก็ตัวขีด6ก็ใช้ได้ครับ ใช้ได้เลยแหละ ถ้าใครอยากได้ทันสมัยหน่อยห้องเก๋งกว้างภายในกว้างกว่ากันก็ ตัว 35-7 เนี่ยแหละ ถือว่าโอเคเลยอ่ะก็ขับอารมณ์เดียวก็ขับ200เลยครับ ใครไม่เชื่อก็มาลองเทสรถผมได้เลย เพราะว่าความไวความคล่องตัวมันขับอารมณ์เดียวกันเลยครับเพราะว่าระบบอะไรมันเปลี่ยนใหม่หมดอะ เห็นเขาว่างั้นนะปั๊มปึ้มอะไรเปลี่ยนใหม่หมด ระบบไฟฟ้าเพิ่มขึ้น ภายในอะไรก็ดูดีขึ้นครับกว้างขวาง ก็ใครที่มองอยู่ก็ลอง ศึกษาดูก่อนได้ครับผมเพราะว่ารถมัน ออกมาได้ไม่ เท่าไหร่เอง เดี๋ยวพาลงไปดูข้างล่างครับ ก็ระบบลมเป่าออกก่อนก็ถือว่าดีขึ้นครับผม ก็ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเสี่ยหนมรถกระป๋องด้วยครับผม เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะอัพคลิปให้ดู บ่อยๆครับ สวัสดีครับ